บทที่ หกร้อยสี่สิบหก หานลี่นั่งสมาธิอยู่ที่เดิมอย่างไม่คิดมากนักพ่นลมหายใจเข้าออก ชั่วขณะนั้นความหนาวเย็นที่ดวงตาจึงค่อยๆ ลดลง เวลานี้หากมีคนมาอยู่ตรงหน้าของหานลี่ ก็จะพบว่าเปลือกตาที่ประกบกันอยู่ของหานลี่นั้น มีลำแสงสีฟ้าจางๆชั้นหนึ่งปรากฏอยู่ตอนไหนก็ไม่รู้ เบาบางอย่างสุดๆ ผ่านไปครึ่งชั่วยามเต็มๆ ความหนาวเย็นกลุ่มนั้นจึงค่อยๆจางหายไปจากดวงตาทั้งสองข้าง หานลี่ถอนหายใจยาวๆออกมา เปลือกตากระตุกสองสามครั้งแล้วลืมตาขึ้น จากนั้นจึงเหลือบมองไปรอบๆด้านตามจิตสำนึก สีหน้าสงสัยเล็กน้อยแวบผ่านไปบนใบหน้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือ หรือว่าไม่มีผลเลยแม้แต่น้อย หานลี่กระพริบตาทั้งสองข้างพลางเอ่ยพึมพำกับตนเอง หลังจากที่เขาก้มศีรษะลงครุ่นคิดแล้ว พลันเงยหน้าขึ้น พลังวิญญาณทะลักออกมาจากดวงตา ลึกไปในในตา ชั่วขณะนั้นพลันมีลำแสงสีฟ้าแวบผ่านไป เอ๋หานลี่อดไม่ได้ที่จะร้องอุทานออกมา เห็นเพียงกำแพงห้องทำสมาธิที่มีเขตห่วงห้ามอยู่นั้น เปลี่ยนเป็นสีฟ้าจางๆในภายในสายตาของเขา ท่ามกลางความตะลึง เขาหลุดออกจากสมาธิกำแพงก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นดั่งเดิม มีหน้าล่ะ ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขึ้นไปจากสามสำนัก ถึงไม่สนใจวารีวิญญาณนี้ แค่แสงเพียงเล็กน้อยที่เกือบจะมองไม่ออกนั้น มันไม่มีผู้ใดสนใจ เคล็ดวิชาช่วยเหลือสองสามชนิดยังทำได้ดีกว่านี้ เธอว่านั่นเป็นเพราะใช้วารีวิญญาณล้างตาเพียงครั้งเดียว แต่หากล้างตาทุกครึ่งเดือน ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ดวงตาทั้งสองจะมีอภินิจเช่นไร ช่างน่ารอคอยจริงๆ หาลี่มองวารีวิญญาณกลุ่มนั้นที่ยังคงลอยอยู่เบื้องหน้า พลางขบคิดในใจ จากนั้นเขาทำการล้างตาอีกครั้งอย่างไม่ลังเล วารีวิญญาณที่มากมายขนาดนี้ เพียงพอต่อผู้บำเพ็ญเพียรสิบกว่าคน พลังยุทธของหาลี่ในเวลานี้ลึกล้ำถึงแม้ว่าจะใช้มากหน่อยก็ต้องทำสองสามครั้ง ถึงจะสำเร็จ รอจนเขาใช้วารีวิญญาณนี้จนหมดเกลี้ยงแล้ว ดวงตาคู่นั้นของหานลี่ก็ดูเหมือนจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไร มีแต่ตอนที่เพิ่มพลังวิญญาณให้กับดวงตาคู่นั้นลำแสงสีฟ้าถึงได้ปรากฏตัวอยู่ชั่วครู่ ดูเหมือนว่าพลังในการมองทะลุเขตห่วงห้ามนั้น จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นัก หานลี่ไม่ได้เศร้าใจเพราะเหตุนี้ ถึงอย่างไรเสียอนาคตยังอีกยาวไกล เขามีเวลาค่อยๆทำให้ดวงตาคู่นี้มีอภินิจที่ครบครัน วันที่สอง หลังจากที่หาลี่และอินเยื่อคุยกันเสร็จแล้ว ก็เข้าห้องกักตนบำเพ็ญเพียรนำบันทึกหน้ากระดาษสีทองเคล็ดวิชากระบี่มรกตดั้งเดิมในวันนั้นออกมา จะว่าไปแล้ว เคล็ดวิชากระบี่นี้มีทั้งหมด สิบสาม ขั้น ถึงจะเป็นเคล็ดวิชาชุดที่สมบูรณ์ อภินิจในนั้นมีลำแสงกระบี่มรกตดั้งเดิมโล่กระบี่ป้องกัน เคล็ดวิชาเหงากระบี่แบ่งแสงที่มีอานุภาพมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ สองชนิดแรกก็ช่างเถอะ นอกจากสะดวกในการใช้งานและชินมือแล้ว อานุภาพก็ไม่เท่าไหร่นัก ส่วนเคล็ดวิชาชนิดที่สามอย่างเหงากระบี่แบ่งแสงนั้น หาลี่ค่อนข้างพึงพอใจ อย่ามองว่าตอนที่ใช้เคล็ดวิชานี้ไปไม่กี่ครั้ง ก็ล้วนไม่อาจต้านทานศัตรูได้ นั่นเป็นเพราะว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งเกินไป ดังนั้นจึงไม่อาจสะท้อนอานุภาพของเคล็ดวิชากระบี่นี้ออกมาได้ เขาเชื่อว่าถ้าหากคู่ต่อสู้คือผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาที่พลังยุทธไม่ต่างจากเขามากนัก จะไม่มีทางรับการล้อมโจมตีจากกระบี่ลำแสงร้อยกว่าเล่มได้ และจะถูกโจมตีจนเละภายในพริบตา ตอนนี้เขาฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่มาถึงขั้นที่ สิบสอง แล้ว เขาจึงสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาใหม่ๆของเคล็ดวิชากระบี่ได้แล้ว จะว่าไปแล้วก็น่าขัน ในวันนั้นถึงแม้ว่าเขาจะได้รับวิธีการฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่มรกตดั้งเดิมทั้งชุดมาจากหน้ากระดาษสีทอง แต่ไม่รู้ว่าหน้ากระดาษสีทองนั้นจงใจบดบังอภินิจส่วนท้ายไว้หรือไม่ ถึงแม้จะรู้ว่าตัวอักษรเรืองแสงที่มีสีขาวเปล่งประกายนั้น คืออภินิจส่วนท้ายในการฝึกฝนเคล็ดวิชานี้ แต่พลังยุทธของเขาไม่เพียงพอ ถึงแม้จะอยู่ในระดับหลอมรวมขั้นหลัง ก็ยังไม่มีทางรู้ว่าอภินิจส่วนท้ายคืออะไร ส่วนคาถาของเคล็ดวิชาขั้นที่ สิบสาม นั้น ไม่รู้ว่าอยู่ระดับที่เหนือความเข้าใจในดินแดนนี้หรือไม่ หานลี่อ่านไปสองสามครั้งก็รู้สึกว่ามันลึกซึ้งยากจะเข้าใจ ไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝน แม้แต่การเข้าใจสักนิดก็ไม่มี ดูแล้วมีเพียงต้องไปถึงระดับเทพแปลงในตำนาน หรือแม้กระทั่งหลุดพ้นจากนิพพานแล้วเท่านั้น ถึงจะเข้าใจตัวอักษรแต่ละตัวพวกนี้ หาลี่เองก็ไม่ได้รีบร้อน เพราะกลัวว่าลูกศิษย์ในสำนักจะเกิดความโลภมากในอานุภาพของมัน และวิธีการถ่ายทอดสิ่งนี้เป็นสิ่งต้องห้ามในโลกของผู้บำเพ็ญเพียร เห็นได้อย่างไม่น้อย เขารู้ดี หากพลังยุทธของตนเองเพียงพอคงฝึกฝนเคล็ดวิชานี้ได้อย่างง่ายดายดังปลาที่แวกว่ายในสายธาร เวลานี้พลังยุทธของเขาอยู่ในระดับก่อกำเนิด พออ่านคาถานี้อีกครั้ง ก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้ว คิดอย่างนั้นก็ดี หาลี่โยนหน้ากระดาษสีทองขึ้นกลางอากาศ จากนั้นพลันอ้าปากพ่นลำแสงสีเขียวออกมาปะทะเข้ากับหน้ากระดาษที่ลอยอยู่กลางอากาศได้พอดิบพอดี จากนั้นหาลี่ก็พลันดีดนิ้วทั้งสิบด้วยสีหน้าราบเรียบ ลำแสงกระบี่มรกตแต่ละสาย พลันทยอยเข้าไปในหน้ากระดาษสีทอง หลังจากที่ลำแสงสว่างวาบก็ถูกมันดูดซับไปจนเกลี้ยง จากพลังวิญญาณที่สูงส่งของหาลี่ในเวลานี้ แน่นอนว่าไม่ต้องรอเป็นเวลานานถึงจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเหมือนระดับสร้างปราณแล้ว หลังจากที่ผ่านไปครู่หนึ่ง หน้ากระดาษสีทองที่ดูดซับปราณแท้ไปจนเต็มเปี่ยมก็เริ่มปล่อยลำแสงสีทองออกมา ตัวอักษรเล็กเท่ามดท่อนทยอยกันปรากฏตัวบนหน้ากระดาษ หาลี่เห็นสถานการณ์เช่นนี้ก็ยื่นมือออกไปเรียกหน้ากระดาษสีทองมาจากอากาศอย่างไม่ลังเลอีกแล้ว หน้ากระดาษสีทองส่งเสียงพับและพุ่งเข้ามาอยู่ในมือ ชั่วขณะนั้น ตัวอักษรเรืองแสงจำนวนมากพลันพุ่งเข้าไปในข้อมือของหาลี่ และพุ่งทะลักไปที่ศีรษะของหาลี่อย่างบ้าคลั่ง หาลี่ค่อยๆ ซึมซับความรู้นั้นมาด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ดังคาด ส่วนที่อ่านอย่างไรก็ไม่เข้าใจในอาคัมกระบี่มรกตดั้งเดิมปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในเวลานี้ หาลี่ไม่คิดมาก เก็บหน้ากระดาษสีทองนั้นทันที และหลับตาลงไปตรวจสอบคาถาใหม่ที่เพิ่งได้รับมา เขตอาคัมมหากระบี่ทองคำนี่มันคืออะไรกัน มันเกี่ยวข้องกับเขตอาคัมได้อย่างไร หาลี่อ่านสิ่งที่ไม่แปลกหน้านี้ไปเพียงเล็กน้อย ตัวอักษรสีทองขนาดใหญ่ก็ลอยอยู่ในหัวของเขา ท่ามกลางความตะลึงก็อดไม่ได้ที่จะเผยสีหน้าประหลาดใจออกมา ตัวอักษรเรืองแสงสีทองจางลอยขึ้นเรื่อยๆ หาลี่จมดิ่งอยู่ในภวังค์แห่งการเรียนรู้ ร่างกายนิ่งค้างไม่ขยับ นั่งสมาธิอยู่อย่างนั้นสามวันสามคืน โดยที่ไม่รู้ตัว อารมณ์ที่แสดงออกทางใบหน้าของหานลี่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก เดี๋ยวก็ตื่นเต้นดีใจ เดี๋ยวก็ขมวดคิ้วมุ่น บางครั้งก็ยังมีสีหน้าแปลกประหลาดและมีเหงื่อเม็ดโป่ผุดขึ้นมา คืนที่สามในที่สุดสีหน้าของหานลี่ก็เยือกเย็นลง หลังจากที่ผ่านไปอีกครู่หนึ่ง เขาพลันสูดลมหายใจเข้าลึกด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ลืมตาคู่นั้นขึ้น แววตามีเลสไนเขตอาคัมกระบี่นี้เกินจริงไปหรือเปล่า จากที่กล่าวไว้ข้างต้น เมื่อฝึกฝนจนถึงระดับสุดยอด อานุภาพเพียงแค่หนึ่งในสามส่วน ก็สามารถควบคุมเทียนนานทั้งหมดได้แล้ว หาลี่เม้มริมฝีปากที่เริ่มแห้งผากและสีหน้าประหลาดขณะเอ่ยพึมพำราวกับว่าไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ตนเองเข้าใจ ทว่าหากจะสำแดงเคล็ดวิชานี้ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่เดือนกี่ปี กระบี่ลำแสงที่ใช้วางเขตอาคัมกระบี่นี้มากเกินไป อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีกระบี่ลำแสงร้อยกว่าเล่มมิน่าล่ะ หน้ากระดาษสีทองสองแผ่นนี้ แผ่นหนึ่งถึงเป็นคาถา อีกแผ่นหนึ่งเป็นวิธีการสร้างกระบี่ไผ่เขียวตัวง่อมทั้งสองแผ่นนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ขาดแผ่นใดแผ่นหนึ่งไปไม่ได้ เคล็ดวิชาเหงากระบี่แบ่งแสงนั้นเดาว่าน่าจะสร้างมาเพื่อสิ่งนี้นี่สินะ ไม่งั้นคงไร้หนทางวางเขตอาคัมนี้ได้ หาลี่ขบคิดในท่องทำสมาธิซ้ำไปซ้ำมา หาลี่ก็ทำได้เพียงหัวเราะออกมาอย่างขมขื่น พักเรื่องนี้ไว้ชั่วคราวและหยิบกล่องหยกออกมาจากย่ามเก็บของ หลังจากเปิดฝากล่องออกด้านในก็เผยก้อนกลมเปล่งแสงทองวิบวับแต่ไว้ด้วยเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่วๆ เพลิงน้ำแข็งสวรรค์ มองสมบัติชิ้นนี้หาลี่พลันมีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้น เวลานี้พลังยุทธของเขาเพิ่มขึ้นมากแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องลองทดสอบเพลิงนี้แล้วถ้าหากหลอมเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ได้สำเร็จ เช่นนั้นเตานภาศูนย์ที่ได้มาก็มีหวังแล้ว